เสร็จเรียบร้อยนะคะรถ Mitsu Champ คันนี้ก็เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ออกแบบติดตั้งตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Mitsu Champ นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเช็คค่าการทำงานกันนะคะ คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ก็จัดการติดตั้งตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ช่างก็จัดการหุ้มฉนวนใหม่ให้นะคะ ก็จะเป็นตัวนิ่มๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จัดการพันกาวขี้หมาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ ที่ต่อออกไปข้างนอกนะคะ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ สายไฟตรงนี้นะคะ ช่างก็จัดการเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของท่อลมตรงนี้นะคะ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค speed พัดลมกันนะคะ พัดลมออกครบทุก speed นะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 6 องศา ส่วนอุณหภูมิรอบๆนะคะ ก็อยู่ที่ 27 องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ก็ไม่สูงเหมือนตอนก่อนซ่อมนะคะ ตอนก่อนซ่อมก็อยู่ที่ประมาณ 250 เลยนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ พัดลมด้านหน้าก็ทำงานนะคะ ตัวพัดลมหม้อน้ำนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำงานตามความร้อนนะคะ ถ้าความร้อนขึ้นนะคะ ตัวพัดลมหม้อน้ำก็จะทำงานนะคะ เปลี่ยนตู้แอร์นะคะ ก็จะมีทำสายน้ำยาแอร์ใหม่ด้วยนะคะ ก็คือทำสายใหญ่1เส้นนะคะ แล้วก็สายเล็กตรงนี้อีก1เส้นนะคะ ตัวสายเล็กนะคะ ก็จะมาเข้าตรง dryer ตรงนี้นะคะ dryer เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัว dryer จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ตอนนี้นะคะเราจอดรถ test กันกลางแจ้งเลยนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 6 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 26 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 156635 นะคะ หรือ 156,635 กิโลเมตรนะคะ ก็จะตั้ง thermo สุดนะคะ thermo สุดนะคะ แล้วก็ตั้งพัดลมอยู่ที่ speed 2นะคะ speed 1 speed 2นะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ ช่างก็จัดการประกอบเก๊ะให้เรียบร้อยนะคะ น้ำทิ้งแอร์นะคะ หยดดีเลยนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Mitsu Champ นะคะ เข้ามาด้วยอาการ ลมภายในรถไม่ค่อยแรงนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 15 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 21 องศานะคะ เพราะว่าอากาศตอนเช้านะคะ จะไม่ค่อย ร้อนเท่าไหร่นะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ขนาดเราเทสกันตอนเช้านะคะ ยังอยู่ที่ 225 เลยนะคะ แล้วก็เปิดฝากระโปรงเดินเบาด้วยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 156635 นะคะ หรือ 156,635 กิโลเมตรนะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ก็ขึ้นมาเกือบจะ250แล้วนะคะ พัดลมด้านหน้าตัวนี้ก็ทำงานนะคะ ตอนนี้นะคะ พัดลมหม้อน้ำก็ทำงานนะคะ ด้านค่าความร้อนก็จะค่อยๆลงนะคะ ตัวพัดลมหม้อน้ำนะคะ ไม่ได้ทำงานพร้อมกับระบบแอร์นะคะ แต่ว่าจะทำงาน ตามความร้อนนะคะ ถ้าความร้อนขึ้นสูงนะคะ ตัวพัดลมหม้อน้ำตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ ตอนนี้พัดลมอยู่นะคะ นี่นะคะ ถ้าพัดลมหม้อน้ำไม่ทำงานนะคะ ด้านค่าความร้อนก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะคะ นี่ขนาดว่าเราเช็คกันตอนเช้านะคะ เซตอะไหล่ของรถ mitsubishi champ นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีชุดตู้แอร์นะคะ ก็คือจะมีตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัว มอเตอร์พัดลมนะคะ แล้วก็ตัว expansion valve นะคะ แล้วก็จะมีท่อน้ำทิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดภายในนะคะ แล้วก็จะมีชุดท่อลมนะคะ แล้วก็จะมี resistance นะคะ 4 speed นะคะ ตัว blower พัดลม blower ตัวนี้เป็น 4 speed นะคะ เราก็จัดตัว resistance 4 speed ให้เลยนะคะ แล้วก็จะมี dryer นะคะ ที่จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ เราก็จะต้องวัดกันก่อน แล้วก็ย้ำใหม่นะคะ มันจะสั้นจะยาวก็ต้องวัดกันใหม่นะคะ แล้วก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ ชุดอะไหล่ของรถ mitsubishi champ นะคะ ล้างระบบภายในแผงแอร์นะคะ ของรถ มิตซูนะคะ
โอ้โห อ่า
นี่ก็จะเป็นสภาพน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมานะคะ
หมดแล้วเหรอ
ถือว่าค่อนข้างดำเลยนะคะ
เรา
ล้างมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังดำอยู่นะคะ ก็ถือว่าภายในระบบก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ
สวิตช์ตัวนี้นี่ตังในถ้าอยากกรอบหมดละที่เคยเตะออกมานี่สวิตช์มันกรอบหมดแล้ว
ภายในรถนะคะของรถมิตซู หลังจากที่ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ
เดี๋ยววัดนะ ความเย็นในรถนะฮะตั้ง แอร์ตับ ตอนทำงาน
รถมิตซูนะคะ ก็ยกตัวตู้แอร์เก่าออกนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพนะคะที่ออกมานะคะ
ไม่ดู หลง
ตอนนี้ช่างก็เริ่มติดตั้งตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ ชุดตู้แอร์เก่าของรถแชมป์นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของฟองน้ำนะคะ ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ สภาพก็ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะช่างก็เริ่มออกแบบติดตั้งตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ รถมิตซูแชมป์นะคะ ช่างก็ถอดหน้าปัดออกมาจัดช่องทางลมใหม่ให้นะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการยกขึ้นไปประกอบบนรถกันนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถมิตซูนะคะ ก็จัดการทำสายใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ย้ำให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสายก็เลือกใช้ของบิสโตนนะคะ ตัวสายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ก็จัดการย้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ช่างก็จัดการปิดให้เรียบร้อยนะคะ กันลมภายนอกเข้านะคะ